สวัสดีค่ะ ช่อง nongluk borisut ค่ะ วันนี้เสนอเมนูดอกแคฉาบน้ำปลานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนดอกแคออกมาเยอะนะคะ เราไปดู ขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างดอกแคให้สะอาด เสร็จแล้วก็มาตัดก้านออกค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ไม่ชอบขมนะคะ ก็เอาเกสรออกค่ะ ถ้าถ้าชอบก็ ผัดทั้งดอกได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีน้ำปลาแล้วก็กระเทียมนะคะ ตั้งกระทะค่ะ พอกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ผัดไปเรื่อยนะคะ ผัดไปจนกระเทียมเหลืองค่ะ พอกระเทียมเหลืองเสร็จแล้วเราก็ใส่ ดอกแคที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงขั้นตอนการใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่น้ำปลารอบๆรอบกระทะนะคะ ที่เพื่อให้น้ำปลามันโดนกระทะ พอความร้อนโดนกับน้ำปลาแล้วมันจะทำให้หอมค่ะ พอใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าชอบเค็มนิดนึงก็ใส่เยอะค่ะเราก็ใส่พอประมาณสักช้อนโต๊ะประมาณเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปให้ดอกแคสลบค่ะ ถ้าใครชอบกรอบก็ ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะ พอตักขึ้นแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ กินคู่กับน้ำพริกตาแดงนะคะ อร่อยมากค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ